เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะฮะบพิตรพิมุข จักรวรรดินะฮะ
ครับผม
ชื่อนางสาวพิไลวรรณสุนทรามาลา
จบมาจากที่ไหนล่ะครับไงครับเกมตึงไหมครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
พี่นะครับ
พี่ภูมิครับ
อ๋อพี่ภูมินะครับผมพี่นั่งก็ได้พี่
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กค่ะ
สวัสดีครับเจมส์รัชชานนท์นะฮะวันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะฮะบพิตรพิมุข จักรวรรดินะฮะแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมี mission นะฮะส่วน mission เนี้ยผมจะมอบให้น้องชายสุดที่รักของผมนะฮะซึ่ง mission เนี่ยเราทำอะไรบ้างฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปถามเด็กปฐมนิเทศแต่ละคนนะครับผมว่าชื่ออะไรจบจากที่ไหน แล้วก็เรียนคณะสาขาอะไร
ติดตามข่าวสารว่าช่องทางไหนบ้างนะฮะช่องทางข่าวสารที่น้องรับทราบมาเนี่ยช่องทางไหนอยู่อันดับที่1นะฮะโอเคฮะพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับเต็มจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ไปกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนางสาวพิไลวรรณสุนทรามาลา
จบมาจากที่ไหนล่ะครับ
จบมาจากโรงเรียนดรุณาราชบุรีค่ะ
เรียนที่คณะสาขาอะไรล่ะครับ
เรียนคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีน
ทำไมถึงมาเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ล่ะครับผม
เพราะว่าหนูชอบภาษาจีนแล้วที่นี่ก็ตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างที่หนูอยากเรียนที่นี่ค่ะ
แล้วเราได้รับข่าวสารการสมัครของมหาวิทยาลัยที่นี่ยังไงล่ะครับ
หนูเห็นจากเพจของมหาลัยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เขาบอกว่าอยากเก่งภาษาต้องมาเรียนที่นี่ครับ ได้รับข่าวสารจาก MyTCAT ครับ แล้วก็จากรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ที่นี่ด้วยครับ
พี่เขาบอกว่าอะไรครับ
เรียนที่นี่อาจารย์ดีแล้วก็แบบหลักสูตรดีด้วยครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับผม ชื่ออะไรครับผม
ชื่อครีมค่ะ
เรียนจบจากที่ไหนล่ะครับ
โรงเรียนวัดพุทธบูชาค่ะ เห็นที่นี่เขามีการศึกษาที่พัฒนาขึ้นค่ะ หนูก็เลยมาศึกษาต่อที่นี่ค่ะ
ได้รับรู้ข่าวสารการสมัครของมหาวิทยาลัยนี้จากช่องทางไหนครับ
จากอะไรที่เป็นสื่อออนไลน์อะค่ะ
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าคณะบริหารนะครับผม น้องชื่ออะไรครับผม
ครีมค่ะ
เทคนิคสมุทรสาคร การบัญชีเทียบโอนค่ะเว็บไซต์ของมหาลัยค่ะ
ทำไมเราถึงเรียนมหาลัยนี้ครับ
เคยเรียนนะคะแล้วก็แนะนำมา
ชื่อยะอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการครับ
ทำไมเราถึงเลือกคณะหรือสาขานี้ครับ
เป็นความชอบครับผมเรารู้ตัวว่าเราชอบในการบริหารครับ เพื่อนครับผม เพื่อนสนิทกันแล้วเขาบอกมาว่าที่นี่เปิดรับสมัครอะไรอย่างนี้ครับ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ชื่อแอมค่ะ
ใกล้แล้วก็เดินทางสะดวกอะค่ะสาขาบัญชีค่ะ
บายกล้องบาย
ทัดครับ
ตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่ครับ
RV ครับ
ปกติถนัดตำแหน่งนี้เหรอครับ
ครับเทคโนโลยีสารสนเทศครับ เพราะว่าผมว่ามันหางานง่ายดีครับ
ไงครับเกมตึงไหมครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องหน่อยเยอะจะเยอะเยอะนะ
ยาบันครับรู้สึกว่าคณะนี้น่าจะไปได้ไกลครับผสมภาษาด้วยใน Facebook ครับ
การจัดการค่ะ การตลาดค่ะ ญาติอะค่ะ ฝั่งครอบครัวฝั่งแม่ค่ะ จบจากที่นี่แล้วเขามีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ
คือสโมของราชมงคลบพิตรนะครับ
พี่ภูมิครับ
อ๋อพี่ภูมินะครับผมพี่นั่งก็ได้พี่ <laughs> พี่ปีเลยครับ
ปี 4ครับคณะศิลปศาสตร์สาขาอังกฤษสื่อสารสากลครับ
พี่เป็นสโมมากี่ปีแล้วครับผม
ตั้งแต่ปี 2แล้วครับตอนนี้พี่ปี 4 แล้วก็เข้าปีที่ 3 แล้ว
เพื่อนผมเองนะครับผมใช่ไหมครับเพื่อน
ชื่อหมูครับผมคณะศิลปศาสตร์สาขาอังกฤษสื่อสารครับผม
ชื่อไหนค่ะคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีนปี 2ค่ะ
เอามาเป็นสโมเพราะอะไร
เพราะว่าอยากทำกิจกรรมค่ะก็มีเหนื่อยบ้างค่ะแต่ก็สนุก
เอาพูดคำคมนะคะๆไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กค่ะ
คำคมเลยเข้ม
ชื่อเตยค่ะศิลปศาสตร์ภาษาจีนค่ะประสบการณ์ในการทำงานนะคะประสบการณ์แบบว่าทำงานแบบว่าในมหาลัย
ขอบคุณนะครับน้องเตยขอบคุณนะครับหมามองกล้อง ชนนี้
ชื่อเหมยลี่ค่ะคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาจีนค่ะคลิปจากรุ่นพี่คนหนึ่งมาแล้วเขาแบบพูดภาษาจีนคล่องมากหนูก็เลยแบบอยากได้อย่างนั้นบ้างหนูเลยมาเรียนที่นี่หนูเห็นตาม YouTube ค่ะหนูพิมพ์มหาลัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆหนูก็เจอมหาลัยนี้ค่ะนิมนเจโย
แปลว่าอะไรครับ
ทุกคนสู้ๆนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
ชื่อมอนฮะคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาญี่ปุ่นครับเพราะมันเป็นพื้นที่ที่ใกล้บ้านแล้วก็ผมชอบเรียนภาษาญี่ปุ่นครับรู้จักครูแนะแนวแล้วก็เพื่อนครับ
ขอบคุณนะครับ
หลังจากการสัมภาษณ์การปฐมนิเทศครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ชื่นชอบน้องๆหลายคนมากเลยครับเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยก็มีแบบความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบบางคนก็อายกล้องแบบมันรู้สึกเหมือนแบบเฟชชี่ปีหนึ่งอะครับแบบว่าตอนเราเข้ามาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแบบเก่งๆเงี้ยแต่ว่ารวมๆน่ารักดีครับหลายๆคนก็ตอบแบบว่าตอบแบบดีมาก
ขอบคุณมากนะฮะกับคลิปนี้สนุกไหมฮะต้องถามน้องๆนะฮะว่าวันนี้เนี่ยช่องทางติดตามมีช่องไหนบ้างเราก็ได้ทราบแล้วเนาะว่ามีทั้งช่องทาง Facebook อะไรอีก
Instagram
TikTok
แล้วก็ YouTube ครับผม
YouTube YouTube นี่ช่องอะไรฮะ
RMUTR Channel นะครับผม
ส่วน TikTok นะครับ rmutr.pr นะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเจอกันที่วิทยาลัยเพาะช่างนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆนะฮะแล้วก็มีน้องทั้ง2คนนะฮะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวดีกว่านะครับผม
ครับสวัสดีครับผมโฟนนะครับจากศิลปศึกษาเพาะช่างครับ
สวัสดีครับผมกิตหิรัญกิจอยู่ศิลปศึกษาเหมือนกันครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรฮะ
วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆที่เข้าปฐมนิเทศกันวันนี้ครับ
เล็งใครไว้บ้างนะฮะ
หลายคนเลยฮะรุ่นน้องเอ้ยไม่ใช่ครับเราจะมาสอบถามข้อมูลน้องๆกันครับ
นะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงกันไปดูดีกว่านะครับผมไปทางนู้นดีกว่าฮะ
ชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อพินค่ะเป็นคนจังหวัดกรุงเทพค่ะ
เรียนอยู่สาขาอะไรครับ
เครื่องประดับค่ะ
ทำไมถึงอยากเข้ามาเรียนเพาะช่างครับ
เพราะว่าเป็นวิไลที่ชื่นชอบค่ะแล้วก็อยากจะมาหาความรู้ในนี้
รู้จักเพาะช่างทางช่องทางไหนครับ
รู้จักเพราะว่าเรียนวิไลเสาพายอยู่แถวนี้เลยค่ะก็เลยรู้จัก
น้องคิดว่ารุ่นพี่น่ารักไหม
อันนี้คือกลัวพี่สองคนหรือว่ากลัวเพื่อนๆครับ
แบบไม่ได้กลัวพี่ตื่นเต้นเฉยๆ
อ๋อโอเคครับไม่ต้องเขินนะพี่ๆทุกคนที่นี่เป็นกันเองมากเลยยินดีกับน้องด้วยนะครับ
เบลค่ะศิลปศึกษาค่ะ
เอ้าสาขาเดียวกันเลย
ชื่นชอบอะไรในเพาะช่างเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบ ตึกแล้วกันดูแบบแหวกแนวดีแบบสีเขียวอะไรอย่างนี้ที่อื่นอาจจะแบบมีสีทรงสีขาวอ่ะแต่ว่านี่ก็แบบเด่นดีอะไรอย่างนี้ครูที่โรงเรียนเขาบอกมาว่าแบบ สาขานี้เปิดอยู่นะอะไรอย่างนี้
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเบลด้วยนะฮะ
แอนค่ะจิตรกรรมค่ะ
สาขานี้นะครับเป็นสาขาที่จะเป็นการ painting นะครับเป็นเรียนพวกสีอะคริลิกสีน้ำมันนะครับผม
อยากเป็นศิลปิน
มีไอดอลไหม
อาจารย์ถวัน
นี้ในนี้ก็มีไอดอลใช่ไหมครับใครครับ
เขาชื่อพี่ซุย
อ๋อพี่ซุย
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องนะครับที่ได้มาเรียนเพาะช่างที่นี่นะครับ
ชื่อต้นครับจิตรกรรมไทยครับผมชอบโซเชียลครับแล้วก็คนรู้จัก
เจอคนที่ชอบไหมครับ
มีนิดนึงพี่
แล้วเพื่อนใหม่เป็นไงบ้าง
เพื่อนใหม่โอเคแล้วครับพี่
สาวเพาะช่างสวยใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วพี่
เยี่ยมเลย เราอยู่กับสาขาศิลปศึกษาครับขอเสียงตบมือครับน้องๆหน่อยครับ โอเคครับ เยี่ยมครับ
อยากสอนเด็ก สายชั้นไหนฮะ
มัธยมครับ
ชื่อแดนครับผม พ่อช่างเนี่ยเป็นสถานศึกษาที่ มีอายุยาวนานครับผม อาจารย์ที่โรงเรียนแนะนำมาครับ
พบกับคนที่กำลังกินน้ำอยู่นะครับผม
ชื่ออีฟค่ะเพราะว่ามีครูเรียนอยู่ที่เพาะช่าง
ชื่อเหมยค่ะ
พี่สองคนใครหล่อกว่ากัน
คนนี้
แล้วพี่ไม่หล่อเหรอน้อง
ก็หล่อเหมือนกัน
แต่หล่อน้อยกว่านี้ใช่ไหม
ชินจังพ่อเคยมาเรียนเนี่ยครูแนะนำแล้วก็พ่อเคยเรียนมาก็เลยรู้ครับ
ชื่อเต็งครับจากอาจารย์แล้วก็พ่อครับ
ยินดีที่ได้เข้ามาเรียนในเพาะช่าง สาขาประติมากรรมสากลครับ
ชื่อฟุกครับชอบครับก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลย <laughs> ชอบทำงานที่มันเป็นสามมิติอะครับที่ไม่ใช่แค่วาดอะไรพวกเนี้ยครับ รุ่นพี่ผมก็เรียนที่เนี่ยครับแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่ก็น่าเรียนดีอะไรเงี้ย
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ชื่อแยมค่ะจิตรกรรมถ้าเอาการตอบจริงๆก็พ่ออยากให้เข้า
คุณพ่อนี่อยากให้น้องแยมเรียนเพาะช่างนี่แสดงว่าต้องเป็นศิษย์เก่าหรือว่ารู้จักกับที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะก็เขามีเพื่อน เป็นศิษย์เก่าที่นี่เยอะค่ะ
ดีมค่ะจิตรกรรมค่ะ
จิตรกรรมเหมือนกันเนาะ
เพื่อนแนะนำมาค่ะเลยค่ะรู้จักผ่านออนไลน์ชอบศิลปะค่ะชอบแนวจิตรกรรม เลยเลือกสาขานี้
พี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆสองคนด้วยครับน้องแยมกับน้องดีมนะครับที่สอบเข้าจิตรกรรมเพาะช่างได้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ชื่อเนยค่ะออกแบบภายในค่ะลุงค่ะเป็นนักออกแบบ Facebook ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ ที่ได้เข้ามาเรียนเพาะช่าง
ครับนี่ก็คือกิจกรรมของพวกเรารุ่นพี่เพาะช่างนะครับในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ครับจัดเตรียมกิจกรรมเล่นดนตรีอะคูสติกให้น้องๆนะครับผมถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่ไม่ฟังไม่ทันหรือว่าไม่ได้มีโอกาสได้ชม ก็สามารถไปติดตาม ชมย้อนหลังได้ที่เพจ ประชาสัมพันธ์เชิญชมครับ
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะฮะ
ไมมินค่ะ อยู่คณะบริหารธุรกิจชั้นปีที่3อะค่ะ วันนี้ก็ได้เกียรติรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำโครงการนี้ค่ะ
ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บ ซ่อนความรักเอาไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม บอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ